ครับสวัสดีครับคณาทิพย์ทองระวีวงศ์นะครับวันนี้เรามาพูดคุยประเด็นทางสื่อสังคมออนไลน์ที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่อง มากับน้ำท่วมแล้วกันนะฮะเนื่องจากน้ำท่วมเนี่ยมียุคทุกยุคทุกสมัยนะฮะถ้าเราดูเนี่ยนะครับในสังคมไทยแล้วก็จะพบว่านะครับ ผู้บริหารทุกภาคส่วนทั้งระดับรัฐมนตรีนายกหรือว่าท้องถิ่นนะฮะ ในอำเภอผู้ว่าก็จะมีภาพอย่างนี้เป็นทุกยุคทุกสมัยนะฮะคือภาพไปตรวจน้ำท่วมลงพื้นที่นะภาพคลาสสิกก็คือต้องมีภาพผู้บริหารเนี่ยลุยน้ำนะฮะนี่เป็นภาพที่แบบเรียกว่าขาดเสียไม่ได้เลยนะครับก็ มีตลอดในทุกยุคทุกสมัยนะฮะลุยน้ำด้วยท่าต่างๆนะผูกผ้าขาวม้าลุยน้ำลงเรือนะฮะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะเป็นภาพคู่กับสังคมไทยไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะฮะแต่เคสวันนี้ที่จะคุยกันเนี่ยคืออะไรนะฮะเคสที่จะคุยกันวันนี้นะฮะ คือ ผมจะสรุปข้อเท็จจริงนะฮะเป็น step 4 step นะฮะว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้นบ้าง step สรุปอย่างนี้ก่อนนะฮะอันนี้เอาข่าวอันนี้เขาลบไปแล้วนะนี่มาจาก สื่อหลายสื่อลงอันนี้เยอะมากเลยนะครับสามารถดูได้เลยนะฮะอันนี้เอามาจากไทยรัฐข่าวสดนะฮะสนุกนะฮะโอเคอันนี้จากข่าวสดเอา cap มาได้นะฮะ step ที่1คืออย่างนี้ step ที่1คือเพจข่าวสำนักงานรัฐมนตรีสธนะฮะ วันที่26กันยานะฮะมีการลงข้อมูลประกอบด้วย2ส่วนนะฮะคือส่วนข้อความและส่วนภาพส่วนข้อความบอกว่าครูโอ๊ะห่วงโรงเรียนเอกชนหลังพายุโซนร้อนถล่มน้ำตกน้ำฝนตกหนักน้ำท่วมนะฮะ แล้วครูโอ๊ะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนี่ยนะฮะเป็นห่วงเป็นใยครูนักเรียนเนี่ยก็คือลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วทางขวามือก็เป็นภาพของรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะก็รัฐมนตรีช่วยก็มีการผูกผ้าขาวม้าแล้วยืนอยู่ ข้างหลังที่ลักษณะดูเหมือนเป็นกระแสน้ำนะฮะแต่ว่า ลักษณะแบบนี้นะฮะนั่นคือภาพประเด็นคือชาวเน็ตของเราเนี่ยนะก็ตาดีนะฮะอยู่แล้วนะฮะชาวเน็ตก็ไปนะฮะมีการไปสืบจับออกมาได้นะฮะสืบเรียกว่าจับโป๊ะจับอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะไปสืบออกมาได้ว่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะภาพก็คือเป็นภาพแบบนี้ภาพจริงๆก็มีการตัดต่อนะมีขาลอยอยู่จริงๆแล้วเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ลอยเหนือน้ำหรือเปล่านี่ก็ไม่ทราบได้นะฮะ ก็เป็นภาพอย่างนี้ออกมาเป็นภาพอย่างนี้มาก็คือเกิดประเด็นขึ้นปั๊บ step ที่1เนี่ย step ที่2 step ที่2นะฮะ step ที่2ครับก็ เพจเดิมนี่เลยนะฮะ step ที่2ก็คือเพจของตัว นะฮะสำนักงานรัฐมนตรีนั่นเลยนะครับก็มาขยายความฮะมาขยายความตรงนี้มาขยายความว่านะฮะมาแก้ไขอันที่2 step ที่2นะมาแก้ไขระบุว่าไอ้ส่วนภาพนี่นะมาจากแฟ้มภาพปี63นะฮะอันนี้คือ step ที่2นะฮะ step แรกลงข่าวแล้วก็โพสต์ภาพอย่างนี้นะ step ที่2เพิ่มเติมแก้ไขข้อมูลว่าภาพมาจากแฟ้มภาพปี63นะครับโอเค step ที่3ลบโพสต์ไปเลยนะฮะก็ลบโพสต์ไปเลยนะฮะ step ที่4ฮะ step ที่4วันต่อมามีแถลงการออกมาจากมีตาศึกษาธิการเลยนะฮะแบบนี้นะฮะมีตาอย่างนี้ออกมานะครับก็คือนะครับ สรุปว่าจากกรณีที่ Facebook Page ข่าวสำนักงานรัฐมนตรีสธเนี่ยโพสต์ภาพครูโอ๊ห่วงเรียนเอกชนเนี่ยนะ ซึ่งในข่าวดังกล่าวมีการนำแฟ้มภาพปี 63 ของรัฐมนตรีช่วยศึกษามาเผยแพร่ทำให้เกิดแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายนะฮะแล้วก็นะครับแนะนำแอดมินเพจชี้แจงว่าโพสต์ภาพดังกล่าวไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจของรัฐมนตรีช่วยศึกษาเนื่องจากเป็นเพจของสำนักงานรัฐมนตรีศึกษาธิการนะฮะโอเคจากข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในแง่กฎหมายกันนะฮะว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ย สรุปเราจะวิเคราะห์กฎหมายวันนี้เราเน้นที่พรบคอมนะฮะว่ามันเป็น fake news ตามพรบคอมไม่ตัดต่อภาพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละอันกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมี3มาตรา14วงเล็บ1 14วงเล็บ2และ16นะครับเดี๋ยวผมไล่ทีละอันนะฮะ14วงเล็บ1ก่อน14วงเล็บ1เนี่ยคือนำเข้าสู่ระบบซึ่งข้อมูลปลอมหรือเท็จหรือบิดเบือนนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็นะครับต้องมีองค์ประกอบโดยหลอกลวงหรือทุจริตโดยทุจริตนี้ก็ต้องแสวงหาทรัพย์สินหลอกลวงนี่คือโดยเจตนาหลอกลวงนะฮะแล้วก็โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะต้องนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่าองค์ประกอบตรงนี้มาตรา14วงเล็บ1เนี่ยเจตนารมณ์มันคือใช้กับ phishing นะ phishing คือพวกเป็นแผนการหลอกลวงเงินออนไลน์ที่เอาอีเมลปลอมมาหลอกให้เอารหัสผ่านแบบนี้นะฮะหรือหลอกลวงซื้อของออนไลน์ฉ้อโกงอย่างเงี้ยฮะส่งซื้อแท็บเล็ตได้เป็นเขียงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือหลอกวัตถุประสงค์ของ14วงเล็บ1เนี่ยคือหลอกเอาเงินลักษณะแบบนี้คล้ายๆฉ้อโกงออนไลน์นะฮะ ไอความน่าจะเสียหายแก่ประชาชนเช่น ไม่จำเป็นว่าต้องได้เงินไปแต่มันน่าจะคนถูกหลอกไปแล้วสูญเสียเงินอย่างเงี้ยฮะหรือพวกโกงการลงทุนต่างๆไอเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆของม14วงเล็บ1ส่วน14วงเล็บ2เนี่ยคือ fake news ก็คือต้องเป็นข้อมูลเท็จแต่ต้องเป็นองค์ประกอบมันกว้างน่าจะเสียหายแก่ความมั่นคงของประเทศหรือตระหนกตกใจกับประชาชนโอเคนะฮะเรามาดูก่อนว่าข้อมูลตรงนี้ มันเป็นเท็จหรือเปล่านะฮะโอเคถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับเราจะพบว่านะฮะ นะครับภาพตรงนี้เนี่ยนะฮะมันมีประเด็นอยู่ที่ว่านะครับอ่ะ step ที่1ขอนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่าหลักการทั่วไปของกฎหมายเนี่ย ถ้าโพสต์สิ่งใดแล้วมันผิดกฎหมายนำเข้าสู่ระบบแล้วนะฮะไอการที่จะ มาลบมาแก้มาเอาออกลบโพสต์แล้วเนี่ยนะอย่างที่เห็นทั่วไปถ้าประชาชนโพสต์อะไรผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะแล้วก็มาแก้ลบทีหลังเนี่ยเอายังไงซะความผิดมันสำเร็จแล้วนะฮะ ก็จะต้องมีคนแคปเอาไว้ได้แล้วตำรวจก็อาจจะมาดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การถ้าข้อมูลเป็นความผิดสำเร็จตามกฎหมายแล้วถึงจะมาแก้มาลบทีหลังไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะแต่ประเด็นคือมันผิดหรือเปล่านะฮะเราต้องย้อนกลับไปดูอันแรกฮะอันแรกเลยนะครับตะกี้4 step ใช่ไหมต้องดู step แรกก่อนที่จะมีแก้ไขและลบทั้งหมดเนี่ยนะฮะคืออะไรนะฮะก็คือไอ้ตัวนี้นะฮะอันนี้อ้างอิงมาจากข่าวสดที่เขาแคปไว้ได้เพราะปัจจุบันลบไปแล้วนะฮะก็คือว่าลักษณะนี้คือว่า มีเนื้อหา2ส่วนส่วน text หรือส่วนข้อความแล้วก็ส่วนภาพใช่ไหมฮะส่วน text เนี่ย ผมจะ สมมุติความเป็นไปได้ก่อนนะถ้ากรณีที่1ถ้ากรณี1นะครับพูดให้เห็นทั้ง2กรณี ถ้าเนื้อหา text ตรงนี้บอกว่ารัฐมนตรีไปตรวจน้ำท่วมนะในเดือนวัน9กันยาเนี่ยนะฮะ วันที่6กันยาเนี่ยนะฮะเดือน9เนี่ยแล้วก็ตัดต่อภาพซึ่งไม่ได้ไปจริงมาโพสถ้าอย่างเงี้ยเท็จจริงๆถ้าอย่างเงี้ยเป็นเรื่องเท็จนะฮะแน่นอนนะฮะลักษณะแบบนี้แต่ทีนี้พอมาดูข้อความเนี่ยพบว่าในตัวเท็กซ์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีบอกเลยว่ารัฐมนตรีไปตรวจน้ำท่วมนะฮะเขาบอกแค่เหมือนกับสัมภาษณ์หรือว่าเก็บความเห็นจากรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีเนี่ย ให้ความห่วงใยกับบุคลากรโรงเรียนเอกชนที่ถูกน้ำท่วม แต่บังเอิญว่าภาพข่าวเนี่ย มีแสดงว่านะฮะไปตัดต่อภาพที่ยืนอยู่ข้างหลังน้ำตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากพฤติกรรมตรงนี้แล้วเรามาดูจากกฎหมายเนี่ยนะฮะ เรามองว่านะฮะ ข้อ1มันยังไม่ถึงขั้นข้อมูลเท็จนะฮะมันยังไม่ถึงข้อมูลคำว่าเท็จเนี่ยก็คือว่า มันต้องเห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่ตรงความเป็นจริงว่าไม่ได้ไปดูน้ำท่วมนะเพราะตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกยืนยันตรงไหนว่าไปตรวจน้ำท่วมนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีข้อความก็คิดว่ายังไม่ถึงกับองค์ประกอบเท็จนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดู fake news ตามวงเล็บ2เนี่ยยังไม่น่าจะถึงขั้นเท็จนะฮะและถึงเท็จเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบอีกอันนึงนะต้องก่อให้เกิดความตื่นตระหนกต่อให้มีการเท็จบอกว่ารัฐมนตรีไปตรวจน้ำท่วมแต่ไม่ได้ไปตรวจจริงตัดต่อภาพผมมองว่าก็ยังไม่ถึงขั้นมันตื่นตระหนกตรงไหนนะฮะคือคนตอนนี้อาจจะตระหนกกับชั้นน้ำท่วมจะแย่อยู่แล้วแต่รัฐมนตรีมาจริงไม่จริงฉันอาจจะไม่ได้แคร์ไม่ได้ตระหนกเลยนะฮะก็ดูแล้วก็คือไม่น่าจะเข้าองค์ประกอบ fake news ตาม14วงเล็บ2นะฮะลักษณะแบบนี้นะฮะแล้ววงเล็บ1ล่ะวงเล็บ1ผมอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วเนี่ย เจตนารมณ์มันไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะก็คือว่าเจตนารมณ์เนี่ยมันใช้หลอกลวง phishing ลักษณะว่าหลอกลวงโกงเงินลงทุนอะไรซื้อขายของออนไลน์ไม่ได้ของประมาณอย่างนี้ที่สำคัญ แต่ที่สำคัญนะฮะ14เนี่ยวงเล็บ1มันกว้างกว่าเท็จเพราะมันมีบิดเบือนเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าบิดเบือนเนี่ยก็ผิดได้บิดเบือนกว้างกว่าเท็จอย่างไรบิดเบือนไม่จำเป็นต้องเป็นเท็จอย่างชัดเจนเช่นบอกว่า บิดเบือนคือเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นถ้าเราดูองค์ประกอบบิดเบือนแล้วมาดูตรงนี้นะฮะ เราจะพบว่านะฮะตรงนี้ขึ้นอยู่กับการตีความหรือผู้รับสารเนี่ยถึงแม้ว่าตรงเนื้อหาข่าวไม่ได้บอกว่าไปตรวจน้ำท่วมแต่ว่าจากภาพเนี่ย และเอามา ข้อมูลตรงนี้นะฮะชุดข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าดูจากภาพกับข้อความประกอบกันเนี่ยเอามาโพสต์ในช่วงกันยา64ซึ่งน้ำกำลังท่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการที่จะมาอธิบายว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นแฟ้มภาพ63เนี่ยก็เกิดขึ้นทีหลังด้วยนะฮะอย่างที่เรียนทราบก็คือว่าโพสต์แรกเนี่ยไม่ได้บอกว่ามาจากแฟ้มภาพ63ถ้าดูจากแฟ้มภาพข้อมูลอันแรกเลยเนื้อหาอันนี้กับโพสต์ตรงนี้นะฮะกับภาพตรงนี้โดยที่ไม่ได้มีบอกว่าเป็นภาพเก่า63เนี่ย แน่นอนก็มีการตีความไปได้ว่าประชาชนผู้รับสารเนี่ยนะฮะผู้เห็นข่าวตรงนี้ก็อาจจะเข้าใจได้ว่ารัฐมนตรีเป็นห่วงตรงนี้รัฐมนตรีไปดูน้ำท่วมก็อันนี้คือเกิดจากการตีความและการเข้าใจของผู้รับสารนะฮะนี่ปัญหาคือเพราะโดยวิญญูชนทั่วไปใช่ไหมโดยประชาชนทั่วไปเนี่ยนะเอามาโพสต์ในบริบทสถานการณ์ตรงนี้ก็คงไม่คิดหรอกว่าจะเป็นเรื่องเก่ามาประกอบใช่ไหมอันนี้ก็คืออันนี้ขึ้นอยู่กับการตีความหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูองค์ประกอบตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมีการตีความว่านะฮะถึงขนาดว่าบิดเบือนนะบิดเบือนคือทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้ว่าดูจากภาพตรงนี้นะทำให้คนตีความหรือจิ้นไปได้ว่าอ๋อน่าจะรัฐมนตรีมาตรวจน้ำท่วมมั้งเพราะห่วงใยเนี่ยอันนี้ก็คือถึงเขาไม่ได้พูดชัดว่าเป็นเท็จถึงขนาดเท็จใช่ไหมแต่ด้วยภาพประกอบกับข้อมูลอาจจะทำให้คนตีความไปได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะก็มี2ความคิดเห็นถึงขั้นบิดเบือนหรือไม่ถึงขั้นนะฮะผมมองว่าถ้าอย่างเงี้ยน่าจะเข้าถึงขั้นบิดเบือนได้เพราะบิดเบือนมันกว้างนะฮะลักษณะแบบนี้ทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนจาก คลาดเคลื่อนออกไปจากสภาพความเป็นจริงได้ถึงไม่ถึงขนาดเท็จก็ตามแต่ถึงกระนั้นก็ตามถึงเรามองว่าเป็นบิดเบือนเนี่ยแต่มันต้องมีองค์ประกอบอื่นอีกฮะมันต้องมีองค์ประกอบว่านะครับโดยหลอกลวงกับน่าจะเกิดความเสียหายอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ย นะครับว่า มันไม่ได้เห็นชัดหรือว่ามันไม่ได้มีลักษณะอย่างชัดเจนว่าถ้าคนเข้าใจผิดตรงนี้มันจะเสียหายยังไงประชาชนจะเสียหายอะไรก็คือมองแล้วนะฮะก็คือแค่เข้าใจไปเองแล้วอย่างที่เรียนให้ทราบด้วยเกิดจากการตีความด้วยนะครับว่าเนี่ยมองแล้วยังไม่น่าถึงแม้จะตีความว่ามันเข้าบิดเบือนแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเข้าองค์ประกอบน่าจะเสียหายแก่ประชาชนตรงนี้นะฮะแล้วก็เจตนาหลอกลวงไหมนะฮะ ถ้าเราดูเนี่ย ใน step ที่2มีการมาแก้ไขว่าเป็นแฟ้มภาพจาก63ถ้าเขียนกำกับอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกว่าเป็นแฟ้มภาพ63เป็นภาพมาประกอบข่าวเฉยๆนะฮะก็เหมือนกับโฆษณาทั่วไปฮะอาหารดูน่ากินแต่ก็อ๋อเนี่ยเป็นภาพที่ใช้ในการโฆษณาเท่านั้นใช่ไหมฮะมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรแบบนี้ปลาหรือหมูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะก็เอามาประกอบเขียนอธิบายว่าเป็นภาพประกอบการโฆษณาถ้าเขียนว่าเป็นแฟ้มภาพ63ประกอบข่าวตั้งแต่ทีแรกก็จะเห็นได้ชัด ยิ่งขึ้นว่าอันนี้เจตนาไม่ได้หลอกลวงอะไรเลยนะฮะแต่อันเนี้ยทีแรกเนี่ยไม่ได้มีตรงนี้นะฮะค่อยมาขยายความแก้ทีหลังแล้วตอนหลังก็ลบไปด้วยซ้ำสรุปว่านะฮะความเห็นก็คือจากการตีความความเห็นผมว่านะฮะ ถึงมองว่าบิดเบือนแต่ก็ยังไม่น่าจะเข้าองค์ประกอบที่จะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับก็คิดว่าและยิ่งดูประกอบเจตนารมณ์ของ14วงเล็บ1เนี่ยเขาใช้กับพวกฟิชชิ่งหลอกลวงฉ้อโกงออนเงินเนี่ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเอา14วงเล็บ1มาปรับใช้กับไอ้พวกโพสต์แชร์ในลักษณะพวกนี้นะฮะโอเคนะฮะอันนี้ก็ยังไม่มีการวันนี้ยังไม่พบว่ามีการดำเนินคดีนะฮะทีนี้มาดู16ฮะ16นี้สำคัญขึ้นมาแล้ว 16เนี่ยนะฮะ16คือเอาเลยนะฮะจากข้อมูลต่างๆเนี่ย เราดูแล้วเนี่ยนะฮะเพจก็ยอมรับว่าไม่เกี่ยวรัฐมนตรีไม่ได้ว่าขานวันใช้ไม่ได้สั่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำของเพจเนี่ยเราดูอย่างนี้ฮะถ้าสมมุติว่าถ้าอันนี้เป็นเรื่องเท็จแล้วถ้ารัฐมนตรีสั่งเนี่ยนะฮะเพจเนี่ยก็คือว่าจะมีตัวการเป็นผู้ใช้นะฮะอาจจะเป็นร่วมกันเป็นตัวการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ นี่ปัญหาก็คือเพจเนี่ยบอกชัดเจนว่าเป็นการกระทำของเพจเองรัฐมนตรีไม่ได้สั่งโอเคแต่เราวิเคราะห์กันมาแล้วว่าข้อมูลเท็จตรงนั้นน่ะ14ไม่น่าจะเข้าแต่ที่ประเด็นสุดท้ายเรามาดู16ฮะ16คืออะไรครับ16ของพรบคอมคือนะฮะนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งภาพตัดต่อของผู้อื่นนะฮะแล้วน่าจะทำให้เขาอายนะฮะ จาก การยอมรับของเพจแสดงให้เห็นชัดว่านะฮะเพจไปเอาภาพผู้อื่นซึ่งไปคือรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องไม่ได้สั่งการตรงนี้นะ จากการยอมรับตรงนี้ทำให้มันเข้าองค์ประกอบ16ได้นะฮะอย่างที่เราทราบถ้าเกิด ทั้งหมดร่วมรู้วางแผนกันเนี่ยมันก็คือไม่ใช่ภาพผู้อื่นใช่ไหมเพราะภาพผู้อื่นเนี่ยมาตรา16คือไปเอาภาพคนอื่นที่เขาไม่รับอนุญาตมาตัดต่อแล้วก็โพสต์ทางคอมพิวเตอร์แบบนี้นะฮะอันนี้จากการที่เพจยอมรับเนี่ยแสดงว่า เป็นเอาภาพรัฐมนตรีมาโดยรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องก็เลยนำเข้าสู่ระบบซึ่งภาพผู้อื่นอันเกิดจากการตัดต่อชัดเจนนะฮะทีนี้เหลือองค์ประกอบเดียวคือน่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงหรืออับอายไหมทีนี้นะฮะโอเคเห็นไหมคดีพลิกกลับนะฮะกลายเป็นว่ารัฐมนตรีจะเป็นผู้เสียหายขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะฮะนี่ถ้ารัฐมนตรีเนี่ยนะฮะเห็นว่านะฮะการนำสืบว่าเนี่ยประชาชนเนี่ยนะฮะมีการวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะแล้วถึงขั้นรัฐมนตรีเนี่ยอับอายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลักษณะนี้จะเข้าองค์ประกอบ16ได้คือเพจเอาข้อมูลภาพของผู้อื่นที่ตัดต่อเนี่ยนะฮะแล้วมาตัดต่อด้วย รัฐมนตรีไปลุยน้ำท่วมจริง63ใช่ไหมแล้วเอามาตัดต่อแล้วมาโพสต์ตรงนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นคดีที่พลิกกลับไปว่านะฮะ ตัวเพจนะฮะซึ่งยอมรับออกมาเองด้วยรัฐมนตรีไม่ได้สั่งนะฮะ เข้าองค์ประกอบ16นะฮะทีนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเพราะ16เนี่ย มันเป็นมาตราของพรบคอมที่มีลักษณะพิเศษนะฮะคือมันยอมความได้เพราะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีนะฮะจะดำเนินคดีกับเพจหรือไม่นะครับอันนี้เห็นไหมไปมา14ดูจะไม่เข้าจะมาพลิกกลับไปตรงนี้แทนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคนะครับก็14กับ16ก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับวันนี้ประเด็นสำคัญก็ มีอยู่เท่านี้นะครับก็ไว้มาวิเคราะห์นะครับประเด็นที่น่าสนใจกันต่อไปนะครับ